สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอพรีวิวแล้วก็เตรียมพร้อมตัวของ Aloy นะครับ ซึ่ง Aloy จะเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับสำหรับคนที่เล่นในเครื่อง พี สี่ พี ห้า สามารถรับได้ทางอีเมลตั้งแต่ patch สองจุดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นผู้เล่นแพลตฟอร์มอื่น เช่นมือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ต้องรอ patch สองจุดสอง นะครับ รับทางเมลได้เหมือนกันนะ แล้วก็ข้อมูลที่ผมจะพูดเป็นข้อมูลจากเซิร์ฟทดสอบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนตัวละครมาจริงเนี่ย ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูนะครับ เริ่มที่ในส่วนของค่าพลังนะครับ Aloy จะเป็นตัวธนู ห้า ดาวธาตุน้ำแข็ง แล้วก็มีพลังโจมตีอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ หน่วย ซึ่งถือว่าต่ำสำหรับตัว ห้า ดาวนะครับ สองร้อย กว่านี้คืออยู่ในระดับของตัวละคร สี่ ดาวเลย แล้วก็เติบโตเป็นโบนัสน้ำแข็ง ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของเลื่อนขั้นก็จะมีของจากบอสน้ำแข็ง แล้วก็ตัวคิตตันมาโล แล้วก็ของที่ drop จากตัวสเปกเตอร์ศัตรูใน patch หน้านะครับ ของอัพพรสวรรค์ก็ใช้เป็นหนังสือฟรีดอมกับของบอสและสัปดาห์ตัวใหม่นะครับ มาดูสกิล E กันนะครับ ก็คือเป็นการปาระเบิดธาตุน้ำแข็งใส่ศัตรู หลังจากระเบิดแล้วก็จะสร้างลูกระเบิดขนาดเล็กอีก หก ลูกนะครับ โดยศัตรูที่โดนระเบิดทั้งลูกเล็กหรือลูกใหญ่ก็ได้ จะโดนลดพลังโจมตีลงเป็นเวลา หก วินาที การลดพลังโจมตีสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างอนุธาตุได้ ห้า ลูกต่อการใช้ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็มี cooldown ยี่สิบ วินาที นอกจากนี้ตัวของ Aloy จะได้รับ buff ที่ชื่อว่าคอย หนึ่ง ขั้น เมื่อศัตรูโดนระเบิดลูกใหญ่หรือไม่ก็ไปเหยียบระเบิดลูกเล็กนะครับ โดยที่จะมี cooldown ในการได้ buff ศูนย์จุดหนึ่ง วิต่อครั้ง แล้วก็ buff คอยแต่ละขั้นก็จะเพิ่ม damage ของการโจมตีธรรมดาให้แรงขึ้น คราวนี้ถ้าเกิดเราสามารถเก็บ buff ที่ชื่อว่าคอยได้ครบสี่ขั้น จะเป็นการล้าง buff คอยทั้งหมดออก แล้วจะเข้าสถานะ Rushing Ice แทน ซึ่งในสถานะนี้ตัวของ Aloy จะทำ damage การโจมตีธรรมดาได้แรงขึ้น แล้วก็เปลี่ยน damage การโจมตีธรรมดาเป็นธาตุน้ำแข็งด้วย โดยที่ buff จะอยู่ สิบ วินาที ก็จะเห็นว่าตัวของ Aloy เนี่ยเน้นในส่วนของการโจมตีธรรมดานะครับ แล้วก็สามารถโจมตีเป็นน้ำแข็งได้ เล่นเป็น damage หลักน้ำแข็งได้เลย แล้วก็มีพรสวรรค์ที่เกี่ยวกับสกิล V ก็คือพรสวรรค์เลื่อนขั้นหนึ่ง เมื่อตัวของ Aloy ได้รับ buff คอย จะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่น แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ แล้วก็พรสวรรค์เลื่อนขั้นสี่ก็คือ เมื่อ Aloy อยู่ในสถานะ Rushing Ice จะได้รับโบนัสความเสียหายน้ำแข็งเพิ่ม สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกวินาที โดยสามารถซ้อนได้สูงสุดที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสกิลท่าไม้ตายนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็คือทำงานปา Power Cell ธาตุน้ำแข็งใส่ศัตรู แล้วก็ธนูยิงให้มันบึ้ม พอบึ้มแล้วก็ทำ damage ธาตุน้ำแข็งเป็นวงกว้างใส่ศัตรูหนึ่งครั้งนะครับ แค่นี้เองกดไม้ตายแล้วก็คือทำ damage ธาตุน้ำแข็งเป็นวงกว้าง โดย damage ที่เลเวลสิบก็คือ หกร้ ร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าแรงใช้ได้ แต่ด้วยความที่มันเป็นสกิลธาตุน้ำแข็งหนึ่งครั้งเนี่ย คุณสามารถแปะธาตุไฟให้ศัตรูก่อน แล้วค่อยใช้ไม้ตายตามเพื่อทำ damage คูณ หนึ่งจุดห้า ก็ได้ เพราะฉะนั้น damage จริงๆที่ทำได้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ สกิลนี้ก็จะมี cooldown สิบสอง วิ แล้วก็ใช้พลังงาน สี่สิบ หน่วยเท่านั้นเอง แล้วก็พรสวรรค์ติดตัวของ Aloy นะครับ มีชื่อว่าทิมมี่มัดคาย จริงๆไม่ใช่ชื่อนี้หรอกนะฮะ ตั้งให้นะครับ ก็คือว่าเมื่อตัวของ Aloy อยู่ในทีมนะ พวกสัตว์ที่สามารถ drop พวกเนื้อต่างๆนะครับ พวกนก พวกหมูป่าอะไรพวกเนี้ย จะไม่ตกใจเมื่อตัวละครของเราเข้าใกล้ นะครับ นั่นหมายความว่า คุณสามารถล่านกของทิมมี่ได้แบบ easy มากๆ เพราะนกจะไม่บินหนีเรานะครับ ก็ ดีมากนะครับ ชอบมากเลย โคตรดีนะ จะไปแกล้งทิมมี่นะครับ คราวนี้มาดูจุดเด่นจุดด้อยกันนะครับ อย่างแรกเลย ผมชอบสกิลของ Aloy มาก เพราะว่าสามารถเล่นได้หลากหลาย คุณจะเอามาเล่นเป็น damage หลัก ก็อารมณ์เหมือนเป็นอายากะตีไกลนะครับ เล่นกับซิงชิว แล้วก็ทำแช่แข็งเรื่อยๆ ก็ได้ หรือคุณจะเอามาเล่นเป็น sup damage ก็คือเน้นในส่วนของไม้ตายกับสกิล E ซึ่งถ้าคุณเล่นกับตัวธาตุไฟอย่างเช่นเบนเน็ต คุณก็ทำการแปะไฟก่อน แล้วยิงไม้ตายบึ้มไปทำ damage รุนแรง คล้ายๆเหมือนตัวของชงหยุนก็ได้เช่นกัน หรือคุณจะเล่นเป็นแบตเตอรี่คล้ายๆของดิโอนา ก็คือคุณใช้ธนู Sacrificial ซึ่งทำให้เวลาที่คุณใช้สกิล E นะครับ คุณสามารถ reset สกิลได้ และตัวสกิล E ของ Aloy เนี่ย เขาสามารถทำ damage ได้หลายครั้งจากตัวระเบิดลูกเล็กนะครับ ทำให้โอกาสการ reset สกิลค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็สร้างอนุธาตุได้เยอะด้วยนะครับ เป็นตัวที่สามารถเล่นได้ค่อนข้างจะหลากหลาย แต่ว่าตำแหน่งหลักๆ ก็คือเป็น damage หลักนะครับ แล้วก็มี buff ให้กับตัวเองเยอะ ทั้งความเสียหายน้ำแข็ง แล้วก็โจมตีธรรมดา รวมถึงสามารถ buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นิดหน่อยด้วย แต่ Aloy ก็มีจุดด้อยที่ใหญ่มากๆ หนึ่งก็คือเป็นตัวที่มีค่าพลังโจมตีต่ำประมาณตัวละครสี่ดาว แล้วก็เป็นตัวที่มีตัวคูณ damage ของสกิลค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ผมลองเทียบกับตัวสี่ดาวแล้ว ตัวคูณการโจมตีธรรมดาถือว่าต่ำ แล้วก็ไม้ตายเอาจริงๆก็ตัวคูณไม่ได้แรงมาก เบากว่าชงหยุนอีกนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่ไม่มีกลุ่มดาว ในปัจจุบันนี้เรายังไม่สามารถหากลุ่มดาวของ Aloy เพิ่มได้ เพราะฉะนั้นเพดานความสามารถของตัว Aloy เนี่ยค่อนข้างจะต่ำกว่าตัวละครกาชานะครับเอาจริงๆคือตัวสี่ดาว ถ้าเกิดเรามีกลุ่มดาวเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะเหนือกว่าตัวของ Aloy ซะด้วยซ้ำ จริงๆแล้ว Aloy เนี่ยมีข้อเสียใหญ่ข้อหนึ่งนะ ก็คือเป็นตัวแจกฟรีแล้วก็ไม่มีกลุ่มดาว เพราะฉะนั้นผมก็เลยนึกไม่ออกว่าจะขาย PowerPay ยังไงนะครับ เนื่องจากว่า PowerPay เนี่ยเป็นร้านที่ผมเติมมาตลอดนะครับ แล้วก็บริการดีไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund แถมประหยัดกว่าเติมเองด้วยนะครับ ผมก็แนะนำทุกคนเลย ถ้าอยากจะเปิดหาอาวุธเปิดหาตัวละคร ก็แนะนำเติมผ่านร้านนี้นะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ ตรงนี้จะเป็นตารางที่ผมลองคำนวณ damage แบบคร่าวๆนะครับ ก็อย่างตัวของ Aloy จะเป็นตัวละครที่ผมให้มีรอบ combo ยี่สิบ วิ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ในสนาม สิบสอง วินาทีนะครับ แล้วก็ damage ที่ทำได้ ก็จัดว่าค่อนข้างต่ำ ถ้าเราเทียบกับตัวละคร ห้า ดาวที่เพิ่งมาแล้วก็กำลังจะมานะครับ ทำได้แค่ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากของไรเดนเท่านั้นเอง เบากว่าตัวของโคโคมิซะด้วยซ้ำนะครับ นี่คือเป็นกลุ่มดาวศูนย์หมดเลยนะ แล้วก็ใช้ของอยู่ในระดับเดียวกัน artifact ระดับเดียวกันนะครับ damage ค่อนข้างที่จะเบา แล้วก็ damage เดี่ยวก็คือการโจมตีธรรมดาทำได้ประมาณ หนึ่งแสน ส่วนที่เป็น damage หมู่จาก skill V แล้วก็ไม้ตายก็คือทำได้ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ โดยภาพรวมแล้วผมชอบไอเดีย skill ของ Aloy มากๆ เพราะว่าสามารถเล่นได้หลากหลายโดยที่ไม่ขัดกันเอง แต่ว่าด้วยความที่ค่าพลังต่ำ ตัวคูณต่ำ แล้วก็ไม่มีกลุ่มดาว ทำให้ตัวเลขที่ทำออกมาเนี่ยมันต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าเสียดาย ถ้าเกิดว่าเขาจะออกแบบตัวละครให้มีความสามารถคล้ายๆ Aloy แต่เป็นตัวกาชาแบบเต็มที่ไปเลย ผมก็จะ happy มาก คราวนี้มาคุยเรื่องของการจัดทีมนะครับ โดยจะเป็นทีมที่ Aloy เป็น damage หลักนะ ก็ที่คุณต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวก็คือตัว heal หรือโล่นะครับ ซึ่งตัวอย่างซายุกับจีนก็เอามา heal แล้วก็ลดต้านทานน้ำแข็งได้ด้วย จงหลี่ก็เป็นโล่แล้วก็ลดต้านทานได้ เบนเน็ตเป็น heal buff damage ได้ เดียวน่าได้ทั้ง heal ทั้งโล่ แถมได้สันพ้องน้ำแข็งเพิ่มอัตราคิ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ มีประโยชน์มาก แล้วก็ตอนนี้โคโคมิเพิ่งได้ buff ไปก็คือโคโคมินอกจาก heal แล้วก็สามารถเอามาแปะธาตุน้ำเพื่อทำ combo แช่แข็งได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย บาบาร่าเอามา heal ได้ แปะน้ำแข็งไม่ดีเท่าไหร่ ชีชีก็ heal ได้ แต่ชีชีไม่ช่วยสร้างอนุธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นดิโอนาเป็น choice ที่ดีกว่า ส่วนอีกสองตัวที่เหลือก็ใช้เป็นตัว buff damage หรือ sup damage ก็ได้นะครับคาซึฮะก็เอามารวบได้ buff damage ได้เยอะด้วย ซาร่าก็ buff damage ได้ แต่ผมมองว่าใช้เบนเน็ตดีกว่าเยอะ เวนตี้ซูโคสแล้วก็ตัวหลักลมเอามาลดต้านทานได้รวบได้ โมนาก็เอามาชงแช่แข็งได้นะ แล้วก็ buff damage ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัว sup damage ถ้าคุณจะเล่นเป็น combo แช่แข็งซิงชิวคืออันดับหนึ่งแน่นอนทำให้แช่แข็งได้ถาวร หรือคุณอาจจะเล่นเป็น combo ละลายกับเซียงหลิงก็น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็ถ้าคุณยังไม่มีน้ำแข็งอีกตัวในทีม คุณก็อาจจะเอาน้ำแข็งอีกตัวหนึ่งมาเป็นตัวแบตเตอรี่ แล้วก็ทำสันพ้องน้ำแข็ง อย่างเช่นพวกตัวโรซาเลีย คายะ อันยูก็ได้ อาเบโดก็เอามาช่วยทำ damage เสริมได้ แต่ว่าต้องระวังเพราะว่าอาเบโดทำให้น้ำแข็งแตกได้ ตัวอย่างทีมนะครับ อย่างถ้าคุณเป็นสายฟรี คุณก็อาจจะใช้เป็นดิโอนาแล้วก็เอาซิงชิวมาทำแช่แข็ง อีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวธาตุลมสักตัวหนึ่ง เอามาลดต้านทานน้ำแข็ง ก็โอเค เป็นทีมที่ค่อนข้างจะ balance หรือคุณอาจจะเล่นเป็นจงหลี่บวกเบนเน็ตบวกเซียงหลิง เล่นเป็นละเหยก็ได้นะครับ ต่อที่เซต Artifact นะครับ ถ้าคุณเล่น combo แช่แข็ง อันดับหนึ่งเลยแน่นอนก็คือเซตสีน้ำแข็งนั่นเอง ได้ damage น้ำแข็งเพิ่ม แล้วก็เพิ่มโอกาสติด critical ซึ่งมันเยอะแล้วก็มีประโยชน์มากๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีหรือคุณจะเล่นเป็นสายระเหย อาจจะเล่นเป็น สอง น้ำแข็ง สอง No Base เพิ่ม damage ไม่ตายก็ได้ หรือคุณจะเล่นเป็นสี่ No Base ถ้าคุณจะเอามาเป็น support buff พลังโจมตีให้เพื่อน ก็โอเคเช่นกัน หรือถ้าคุณไม่มีจริงๆ คุณก็เอาพวกเซตสองชิ้นที่อยู่ด้านล่างมาผสมกันเอง หรือผสมกับเซตข้างบนก็ได้เช่นกันนะครับ ในด้านค่าพลังหลักนะครับ นาฬิกาผมก็แนะนำเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้วยคุณจะใช้เป็นโบนัสน้ำแข็งหรือโจมตีก็ได้ เพราะว่าจากที่ผมลองคำนวณ ตัวของ Aloy จะเป็นตัวละครที่ได้พวกโบนัสความเสียหายเยอะ แล้วก็ไม่ว่าจะใช้เป็นถ้วยโบนัสน้ำแข็งหรือถ้วยโจมตี damage ที่ได้ก็แทบไม่ต่างกันเลย ห่างกันแค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีถ้วยอันไหนที่ออฟลองสวยๆเนี่ย ก็ใช้อันนั้นได้เลยนะครับ ส่วนหมวกก็แนะนำเป็นโอกาสคริหรือความแรงคริ แล้วก็ออฟรองก็เน้นเป็นพวกโอกาสคริความแรงคริตามด้วยโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามด้วยฟื้นพลังงาน คราวนี้มาดู tier list อาวุธกันนะครับ ซึ่งจะเป็นของสาย damage หลักนะ ก็ตารางนี้อ้างอิงจาก Aloy เลเวล เก้าสิบ skill เลเวล สิบ ไม่มีกลุ่มดาว ใช้เซตสีน้ำแข็ง แล้วก็ศัตรูติดแช่แข็งนะครับ เพราะฉะนั้นคือได้อัตราคริ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมคำนวณแบบนั้น แล้วก็ศัตรูหักป้องกันกับต้านทานธาตุแล้ว damage อ้างอิงจากการโจมตีธรรมดาได้ สาม combo แล้วก็กด skill E กับ Q อย่างละรอบ รอบ combo ก็คือ ยี่สิบ วินาที อยู่ในสนาม สิบสอง วินะ damage ที่ทำได้นะครับที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน แล้วก็ artifact ของแต่ละอาวุธก็อยู่ในระดับเท่ากันหมด สำหรับอาวุธที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือตัวของ Thundering Pulse ทำ damage แรงสุดเลย อย่ารองลงมาก็คือเป็นตัวของ Amos ที่ผมคำนวณแค่ สอง stack กับตัวของ Skyward ที่ไม่รวม damage กายภาพนะครับ damage ใกล้เคียงกัน แล้วก็รองลงมามีตัวของ Prototype ถ้าเกิดคุณสามารถยิงจุดอ่อนศัตรูแล้วก็เก็บ buff ได้เนี่ย damage จัดว่าค่อนข้างจะสูงมาก แต่ว่าเวลาใช้จริงก็ค่อนข้างจะยาก แล้วก็ไม่ใช่ศัตรูทุกตัวที่จะมีจุดอ่อนให้ยิงนะครับ ถ้าไม่มี buff damage ก็ตกลงเยอะเลย แล้วก็ตัวของ Lust damage ก็ใช้ได้นะครับ ส่วนตัว Predator หรือก็คืออาวุธประจำตัว เนื่องจากว่าเขามีแค่ขัดหนึ่งนะครับ ตอนขัดหนึ่งทำ damage ได้โอเคนะ แต่ว่ามันก็หยุดแค่ตรงนี้นะครับ ส่วนอาวุธครับ ฮามายุมิ damage ก็ใช้ได้ Black Cliff ถ้าเก็บ stack ได้ก็แรงใช้ได้เลยเหมือนกัน ส่วนตัว Battle Pass damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้รวม damage จาก skill นะครับ แล้วก็ตัว Battle Pass รวบศัตรูได้ด้วย ก็มีอรรถประโยชน์ค่อนข้างจะดี ส่วนสุดท้ายเลยคือตัวของ Slingshot นะครับ มาดูความสามารถของอาวุธเพิ่มเติมนะครับ อันแรกก็คือตัวธนู Predator ซึ่งอันนี้เท่าที่ผมจำได้ก็คือจะแจกให้กับผู้เล่นเครื่องเพย์เท่านั้นนะ โดยที่ไม่สามารถขัดเกลาได้ มีแค่อันเดียว แล้วก็มี base โจมตี ห้าร้อยสิบ มีออฟลองเป็นพลังโจมตี สี่สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ ความสามารถของธนูนี้จะทำงานเมื่อเล่นบนเครื่องเพย์เท่านั้น แล้วก็เมื่อทำ damage น้ำแข็งใส่ศัตรู จะเพิ่ม damage การโจมตีธรรมดาแล้วก็ชาร์จโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วิ ซ้อนได้ สอง ครั้ง แล้วก็เมื่อให้ Aloy สวมใส่จะเพิ่มพลังโจมตีให้ หกสิบหก หน่วยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสำหรับ Aloy สาย support ก็คือธนู Elegy for the End ธนูนี้จะให้ฟื้นพลังงาน แล้วก็ความสามารถเพิ่มชำนาญธาตุให้คนถือ ก็เอาไปเล่นกับ combo ธาตุไฟได้ และที่สำคัญก็คือเมื่อคนถือใช้ skill หรือไม้ตายโดนศัตรู ก็จะได้รับ sigil แล้วเมื่อเก็บ sigil ได้ครบ สี่ อัน จะเป็นการล้าง sigil ทั้งหมด แล้วก็ buff พลังโจมตีกับชำนาญธาตุให้เพื่อนร่วมทีม ซึ่งด้วยความที่ตัวของ Aloy เนี่ย เขาปาระเบิดไปแล้วระเบิดมันมีลูกเล็กต่อ นั่นหมายความว่าตัวของ Aloy สามารถเก็บ sigil ได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ buff เพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับ ก็เอาไปเล่นสาย support ถือว่า work เลย ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือตัวของธนู Sacrificial ที่สามารถ reset cooldown skill E ได้ ซึ่งก็ skill E ทำ damage หลายครั้ง เพราะฉะนั้นโอกาส reset ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ ก็เอาไว้ใช้เป็นแบตเตอรี่สร้างอนุธาตุได้ อันสุดท้ายก็คือตัวธนู Stinglet นะครับ ซึ่งเพิ่มโบนัสความเสียหายให้กับ skill แล้วก็ไม้ตาย แล้วก็เพิ่มชำนาญธาตุด้วย ซึ่งชำนาญธาตุนี้ก็คือจะมีประโยชน์ต่อเมื่อคุณไปเล่นกับ combo ธาตุไฟเล่นเป็นละลายเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเน้น skill ไม้ตายให้แรงๆก็แนะนำธนูอันนี้เลย แล้วนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับ น่าเสียดายผมชอบ skill ของ Aloy มากเลย ถ้าเป็นไปได้ก็ในอนาคตอยากจะให้มีตัวกาชาที่ความสามารถคล้ายๆตัวของ Aloy ก็น่าจะดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ยังไงถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ